Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Bluearchive นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ฉันก็จะมาพูดถึงเรื่องการอัปเดตในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ามีอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ โดยตัวเกมนะครับจะปิดเพื่ออัปเดต patch ใหม่ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นโดยประมาณนะครับ และหลังจากอัปเดตตัวเกมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมอบรางวัลชดเชยเป็นเพชรฟ้าจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบ เพชรฟ้าด้วยกันเลยนะ และสิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ขอพูดถึงตู้กาชาก่อนเลยละกันเนาะ ก็จะมีในส่วนของฮินะชุดว่ายน้ำกับอิโอริชุดว่ายน้ำนะครับสองตัวนี้เป็นตัว ลิมิเต็ด ทั้งคู่เลย ฉันแนะนำว่าควรสุ่มทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครถามว่า สองตัวละครนี้ตัวไหนน่าใช้งานมากกว่ากันล่ะ ก็คงเป็นฮินะชุดว่ายน้ำนะครับ เพราะว่านางสามารถลงได้ทุกคอนเทนต์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในโหมดของ raid boss ลงด่าน หรือแม้กระทั่ง พี วี พี ครับ นางก็สามารถทำได้ดีมากๆเลยนะ ส่วนสำหรับอิโอริชุดว่ายน้ำนะครับ ลง raid boss ไคเทนในเฟสสองเนี่ยดีมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของการลงด่านกับโหมด พี วี พี นะครับท่านแนะนำว่าไปใช้ตัวอื่นเนี่ยจะดีกว่านะสองตู้นี้นะครับ มีระยะเวลาให้เราสุ่มเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึงวันที่ ห้า เมษายนนะครับ เนื้อเรื่องกิจกรรมใหม่ครับ ปิดเทอมหน้าร้อนของท่านประธานกรรมการวินัยฮินะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ น่าจะมีอะไรให้เราฟาร์มอยู่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นเพชรฟ้านะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนในการอัปเกรดตัวละครของเรานะครับ คาดว่าน่าจะเยอะอยู่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีมินิเกมให้เราได้เล่นด้วยนะครับ ถ้าใครเคยเล่นเกมแนวดนตรีมาก่อนจะเข้าใจได้ไม่ยากเลยนะ จะเห็นได้ว่ามีลูกศรต่างๆนะครับ อยู่บนหัว monster เราก็จะต้องกดให้ตรงจังหวะนั่นเอง โดยให้มันเนี่ยเดินมาถึงตรงจุดวงกลมสีฟ้านะครับ แล้วก็กดประมาณนี้นะฮะ และในกิจกรรมนี้ครับ มีตัวละครแจกฟรีด้วย นั่นก็คืออิซุมิชุดว่ายน้ำนั่นเอง จัดว่าเป็น limited อีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าไม่สามารถสุ่มในตู้กาชาได้นั่นเองนะ ต้องเล่นกิจกรรมเท่านั้นนะครับ แล้วมันเก่งหรือเปล่าล่ะ สามารถใช้งานได้ไหม เดี๋ยวเราไปดู skill นางกันเลยนะฮะ อิซุมิซัมเมอร์ระดับ หนึ่ง ดาว ตัวละครแดงเกาะแดง ulti ใช้คอร์สสี่ขว้างมะพร้าวใส่ศัตรูนะครับ เพื่อสร้างความเสียหาย สามร้อยสามสิบสอง ถึง ห้าร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ หากมีศัตรูอื่นๆ อยู่รอบๆเป้าหมายด้วยนะครับ มะพร้าวก็จะกระเด้งไปโดนศัตรูตัวอื่นด้วยนะ และมะพร้าวที่เราปาไปนั้นนะครับ จะกระเด้งสูงสุดอยู่ที่ ห้า ครั้งด้วยกันเลยนะ และ stun ศัตรูได้ด้วยนะครับ เป็นระยะเวลา สองจุดสี่ ถึง สามจุดหนึ่ง วินาที ทักษะปกติทุกๆ สามสิบห้า วินาที จะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบจุดสอง ถึง สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สามสิบ วินาที skill ติดตัวเพิ่มความเร็วในการโจมตี สิบสี่ ถึง ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทักษะรองการโจมตีนะครับจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun เป็นระยะเวลา หนึ่งจุดสองสาม ถึง สองจุดสามสี่ วินาที skill นี้นะครับมี cooldown ยี่สิบ วินาทีด้วยกัน ถ้าใครจะเล่นนางจริงๆนะครับแนะนำว่าควรทำเป็น สาม ดาวก่อนเลย นางสามารถลง raid boss ไคเทนได้โดยเฉพาะ phase หนึ่งนะครับถือว่าทำได้ดีประมาณหนึ่งนะแล้วก็สามารถนำไปลงด่านได้ด้วยหรือในโหมด พี วี อี นั่นเอง ส่วนในเรื่องของ พี วี พี ไม่แนะนำอย่างยิ่งครับถึงแม้ว่านางจะไม่ใช่ meta สำหรับเกมนี้นะครับแต่สำหรับฉันเนี่ยฉันคิดว่านางเป็น meta ใน แอล ทู ดี นะก็ดูดิครับน่ารักเนอะแล้วก็แจ่มมากด้วยนะครับฉันน่ะอยากปลอมตัวเป็นปลาหมึกจริงๆเลยเชียวไม่รู้ว่ามันจะไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นฉันก็ไม่เข้าใจถ้าใครรู้ว่าปลาหมึกมันทำอะไรตรงนั้นก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับอยากรู้จริงๆเจอกันแน่นอนครับวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้กับ raid boss ไคเทนเป็นบอสแดงเกราะเบานะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซูชิเรนเจอร์นั่นเองหลายคนอาจจะตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเราไม่เคยเจอกับ raid boss นี้เลยเนาะฉันแนะนำว่าช่วงนี้นายรีบปั้นตัวละครแดงซะเน้นตัวที่มี skill กว้างๆกับ damage เดี่ยวแรงๆตัวที่สามารถใช้ได้ดีกับ raid boss ไคเทนฉันก็ได้ทำแนวทางการจัดทีมไว้ให้พวกนายเรียบร้อยแล้วนะสำหรับ raid boss ไคเทนนั้นนะครับมันจะมีอยู่สอง phase ด้วยกัน phase แรกเราก็จะเจอกับซูชิเรนเจอร์ก่อนนะครับซึ่งศัตรูเนี่ยจะออกมาทั้งหมดห้าตัวนะครับยืนกระจัดกระจายกันออกไปฉะนั้นแล้วใน phase ที่หนึ่งเนี่ยควรจะใช้ตัวละครแดงที่มี skill กว้างๆอย่างเช่นพวกฮินะมุตสึกิอาคาริอารุอย่างเงี้ยใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาตัวแท้งลงไปตัวหนึ่งด้วยคือบากิยูกะโฮชิโนะเอมิสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับส่วน special ที่ใช้ได้ดีนะครับฮิบิกิใช้ได้ดีทั้ง phase หนึ่งแล้วก็ phase สองเลยนะครับไปคู่กับโคทามะก็ได้หรือถ้าเกิดยืนไม่ไหวจริงๆก็เอาฮิวไปตัวหนึ่งอย่างเช่นเซรีนะคู่กับฮิบิกิก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนใน phase ที่สองนั้นนะครับเราก็จะเจอกับหุ่นยนต์ไคเทนแล้วนะครับตัวที่ใช้ได้ดีที่สุดควรจะเป็นตัวละครแดง damage เดี่ยวหนักๆเลยนะครับอย่างเช่นพวกอาซึสะแดงนะครับใครมีดีๆมากๆอิโอริซัมเมอร์ชิโรโกะเซริกะก็ได้เหมือนกันนะครับหรือแม้กระทั่งอิซุมิในร่างปกตินะครับก็สามารถนำลงได้เช่นเดียวกันนะอาคาเนะอวรสเกราะบอสนะครับตัวถ้าเกิดใครที่มีตัวละครน้อยๆนะครับก็เอาตัวละครฟ้าไปลงแทนก่อนก็ได้นะอย่างเช่นพวกฮารุนะนะครับอาซึสะซัมเมอร์อาลิสก็สามารถแทนไปก่อนก็ได้นะส่วนสาย special นะครับใครที่ไม่มีฮิบิกิเราก็อาจจะใช้เป็นโคทามะมาชิโร่ในร่างปกติมาชิโร่ซัมเมอร์นะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะซายะเอาไว้เป็นตัวละครทางเลือกจริงๆหรือไม่ก็ทีมสองทีมสามทีมสี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับและ raid boss ไคเทนนะครับจะอยู่กับเราตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับแล้วก็มีกิจกรรมโบนัส login แคมป์ฤดูร้อนของคณะกรรมการวินัยด้วยแจกเพชรฟ้ากันหนักๆครับประมาณ หกร้อย เพชรฟ้า วันที่ เจ็ด เราก็จะได้ของตกแต่งในคาเฟ่นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นโบนัส login ที่ดีมากๆเลยเนาะ ในส่วนของคาเฟ่นะครับก็เพิ่มเฟอร์นิเจอร์เข้ามาด้วยเป็นเซตปาร์ตี้ริมสระรีสอร์ทฤดูร้อนนะครับ จัดไม้ถึง ยี่สิบสาม ชนิดเลยนะ โดยสามารถรับเฟอร์นิเจอร์ใหม่ได้จากกิจกรรมโบนัส login หรือไม่ก็กิจกรรมซัมเมอร์นะครับ แล้วก็การสร้างเนี่ยสามารถที่จะมีสิทธิ์ได้รับเฟอร์นิเจอร์ใหม่นี้ด้วยนะครับ ส่วนระบบอื่นๆที่จะเข้ามาในเกมนะครับ ก็จะมีระบบผู้ช่วยเหลือ raid boss หมายความว่าเราสามารถยืมตัวละครจากเพื่อนได้ เพื่อที่จะนำลงไปสู้กับ raid boss นั่นเองนะครับด่านคำขอพิเศษระดับ I ในส่วนของเข้าคลาสนะครับก็จะเพิ่มโรงเรียนทรินิตี้เพิ่มเลเวลสูงสุดครับจาก เจ็ดสิบ เป็น เจ็ดสิบสาม แล้วก็อย่างที่ฉันบอกไปเฟอร์นิเจอร์ฤดูร้อนก็จะเป็นเซตรีสอร์ทฤดูร้อนนะครับแล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องรองครับก็จะมีการเพิ่มเนื้อเรื่องคณะกรรมการวินัยบทที่สอง เมื่อเคลียร์เนื้อเรื่องนะครับก็จะได้รับ สี่สิบ เพชรฟ้าด้วยกัน และเพิ่มเนื้อเรื่องชมรมฝึกฝนบทที่สาม และบทที่สี่ เมื่อเคลียร์เนื้อเรื่องนะครับก็จะได้รับ สี่สิบ เพชรฟ้าอีกเช่นเดียวกันนะอ้อพวกนายเกือบลืมแน่อย่าลืมไปรับเพชรฟ้าตรงนี้กันด้วยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยข้อมูลลับสุดพิเศษจากคุกวงแหวนเนี่ยนะครับที่จริงมันไม่ใช่แบบนี้นะมันจะต้องมีตารางอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะแต่อันนี้รู้สึกว่ามันจะจบเร็วกว่ากำหนดนะครับเราสามารถไปรับเพชรฟ้าได้ทันทีโดยเขาจะส่งมาให้ในจดหมายเลยนะครับหูเพชรฟ้า หนึ่งพัน แน่ไหนดูดิจริงหรือเปล่าโอ้โหจริงๆครับเพชรฟ้า หนึ่งพัน เพชรกันเลยทีเดียวรับไปก่อนและนี่ก็คือสิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาทั้งหมดหลังจากการอัปเดตตัวเกมเสร็จสิ้นนะครับเรียกได้ว่ามีอะไรเข้ามาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเนาะสุดท้ายนี้นะครับไม่ขออะไรจากพวกนายมากมายเลยนะขอแค่คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปละ